ผลงานปีนี้เนี่ยก็บางคนอาจจะเห็นไปบ้างแล้วก็คือเป็นรูปคล้ายๆชะลอมนะคะ ซึ่งจากการที่
ค่ะ
ชวนนท์เนี่ยได้มีการพูดคุยกับเราให้ฟังนะคะ ว่าแรงบันดาลใจจากตราสัญลักษณ์นี้มาจากยังไง น้องเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าตราสัญลักษณ์ที่มาจากชลอมเนี่ยคือเขารู้สึกว่าเส้นสายที่ถักทอของชลอมเนี่ยมันแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจของแต่ละเขตเศรษฐกิจ โดยตราสัญลักษณ์เนี่ยจะมีเส้นสายเหมือนในลักษณะของไม้ไผ่ตอกเนี่ย
อืม
21 เส้น 21 เส้นก็สะท้อนถึง
อ๋อก็คือ 21เขตเศรษฐกิจเลยใช่ไหมคะอืม
21 เขตเศรษฐกิจของ APEC เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีการถักทอร่วมกันก็แสดงถึง ความร่วมแรงร่วมใจในแต่ละเขตเศรษฐกิจที่ถักทอขึ้นมาคล้ายภาชนะชลอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางการค้าของไทยมาอย่างยาวนานที่มีความแข็งแรง
ค่ะ
ยืดหยุ่นเหนียวแน่น แล้วก็คงทนที่จะโอบอุ้มกิจกรรมทางเศรษฐกิจของภูมิภาค APEC ให้มั่นคงและก็ยั่งยืนนะคะ
ค่ะอันนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ประจำตรา APEC 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้วเขาก็มีความหมายด้วยใช่ไหมคะหัวข้อหลักๆของเขาเนี่ย Open Connect Balance เนี่ยนะคะเขาสื่อยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของ ที่สื่อของ Open Connect Balance นะคะ ตัว Open เนี่ยของชลอมเนี่ยสื่อถึงการค้าการลงทุนที่เปิดกว้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็Connect เนี่ยชลอมเป็นสิ่งที่บรรจุสินค้าหรือว่าสิ่งของสำหรับใช้ในการเดินทางก็แสดงถึงความเชื่อมโยงถึงกัน แล้วก็ Balance ก็ ตัวชลอมเนี่ยทำจากวัสดุธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็สอดคล้องกับรูปแบบเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า
อืม
BCG ที่เราได้มีการเนี่ยผลักดัน
ค่ะ
โดยตลอด โดยเฉพาะในปีที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยไทยก็จะมุ่งเน้น ในเรื่องของ BCG เนี่ยที่จะผลักดันเป็นหนึ่งในหัวข้อหลักเหมือนกัน รวมถึงเส้นตอกสามสีเนี่ยคือสีน้ำเงินสีชมพู สีเขียวก็สื่อถึงตราสัญลักษณ์นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า Open การเปิดกว้างก็คือสีชมพู Connect การสร้างความสัมพันธ์ เชื่อมโยงก็ คือสีขออภัยค่ะ Open เนี่ยคือสีน้ำเงิน แล้วก็ Connect เนี่ยคือสีชมพู แล้วก็สี เขียวก็คือ balance ความสมดุลค่ะ
อืมน้ำเงินคือ Open คือการเปิดกว้างชมพูนี่ก็
ค่ะ อ่า
Connect เชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะคะสีเขียว Balance เป็นความสมดุลระหว่างกันคือทุกอย่างเนี่ยมีความหมายหมดเลย
ค่ะ